วันนี้ฉันได้ค้นพบความเป็นไปได้ใหม่ในตัวฉัน ฉันตั้งใจยกระดับ การเป็นเลิศในตัวฉันขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ฉันได้ค้นพบว่า ความผิดพลาดไม่ได้มีอยู่จริง ทุกอย่างล้วนคือบทเรียน ฉันต้องฝึกฝนตนเองให้เข้มแข็งขึ้น เข้มข้นมากขึ้น เพื่อเรียนรู้ในสิ่งที่ฉันยังไม่รู้ ทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนมาจากการสร้าง ของคนธรรมดาธรรมดาทั้งนั้น ฉันต้องค้นหาหนทางไปสู่วัตถุประสงค์ อันเป็นเป้าหมายชีวิตของฉันให้เจอ ฉันจะไม่แข่งขันกับใคร ฉันจะเป็นมนุษย์พันธุ์ใหม่ที่มีแต่การให้ด้วยใจเมตตา ฉัน จะประกาศคำปณิธานนี้ ให้ดังกังวานอยู่ ในใจฉัน วันนี้ ฉันต้องดีกว่าเมื่อวาน ทุกวันฉันจะอนุญาตให้ตัวเอง ได้เป็นคนที่มีความสุขมากขึ้น หัวเราะได้มากขึ้น เป็นพื้นที่ ในการรับฟังผู้อื่น โดยไม่ตัดสินใดๆ ฉันจะเป็นผู้ให้ที่ไร้เงื่อนไข ให้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ฉันจะอนุญาตให้ตัวเอง ได้เป็นผู้รับ เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้อื่น ได้เป็นผู้ให้ อันเป็นการช่วยเหลือให้พวกเขาเหล่านั้น ได้สร้างบุญกุศล อันเป็นบารมีทาน ฉันมีชีวิตอยู่ ฉันอุดมสมบูรณ์พร้อม ฉันทำได้ นามัสเต